สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews นะครับ คุณผู้ชมคงเคยได้ยิน เรื่องของกระสือกันมาบ้างนะครับถ้าพูดถึงกระสือ เราก็จะจินตนาการว่า เป็นดวงไฟ ลอยมามีหน้า มีหัว เป็นผู้หญิงแล้วก็มีไส้ห้อยลงมาต่องแต่งต่องแต่ง ไม่มีส่วนของตัวเนี่ยนะครับ แล้วก็ชอบกินของสดดิบ ของโสโครก ล่าสุดครับ ชุมชนอิสลามย่านเมืองใหม่แพรกษาตำบลท้ายบ้านอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ ต่างก็ พูดกันถึงเรื่องของกระสือนะครับ นั่นก็คือว่า ชาวบ้านพากันแตกแตกตื่น มีคนพบกระสือลอยเข้ามาในบ้าน พอไล่จับเนี่ยนะครับก็ลอยเข้าไปใต้ถุนบ้านซึ่งอยู่สูงจากพื้นประมาณสักห้าสิบเซนติเมตร ผู้สื่อข่าวพอทราบเรื่องนี้ก็ไปยังที่เกิดเหตุนะครับ ก็ ไปพบกับนายพีรพงษ์นิ่มเจริญ ผู้เห็นกระสือคนแรก ก็เล่าว่าประมาณสักตีสอง ของคืน วันนี้นะครับก็คืนวันที่เก้าต่อวันเช้าวันที่สิบนั่นแหละนะครับ มกราคมตัวเองก็นอนอยู่ในบ้าน ก็มีลมพัดเข้ามาสะดุ้งตื่นครับ ตื่นขึ้นมาก็พบเห็นดวงไฟประหลาดลอยเข้ามาในบ้าน ก็ตกใจปลุกแม่ให้ตื่นฮะ พร้อมกับหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดแสงแฟลชเพื่อส่องดูแสงดังกล่าว ระหว่างนั้นเนี่ยนะครับก็บอกว่าตัวเองเห็นเป็นใบหน้าของผู้หญิงผมสั้นดวงตาแดงก่ำเลยนะครับก็มีสร้อยอ่ามีไส้เนี่ยนะฮะ ห้อยอยู่ด้านล่าง ก็พอ หลังจากนั้นก็ลอยออกจากบ้านไปอย่างรวดเร็วแล้วมุดเข้าไปใต้ถุนเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกัน ใต้ถุนเพื่อนบ้านเนี่ยนะฮะ ก็เป็นบ้านของนางสาวเดีย นางสาวเดียก็เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังว่า นายพีรพงษ์เนี่ยมาตะโกนเรียกบอกว่ามีกระสือเนี่ย ลอยเข้ามาอยู่ใต้ถุนบ้านของตน ก็ตื่นขึ้นมา ใช้ไฟฉายส่องดูกระทั่งก็พบเห็นวัตถุคล้ายกับไส้เนี่ยกระทบกับแสงไฟฉายลอยซุกอยู่ใต้ถุนบ้าน ระหว่างนั้นตนก็ไม่เห็นหน้านะเนื่องจากว่าใต้ถุนเนี่ยค่อนข้างต่ำและคานบ้านก็บัง แต่ก็เชื่อว่าเป็นกระสือแน่นอนครับ นายพีรพงษ์เนี่ยนะครับ ก็บอกว่าตัวเองเนี่ยก็ถือมีด พร้อมกับลุงอีกคนนึง นะครับไปดักรอดวงไฟประหลาดว่าเดี๋ยวมันจะออกมาจากใต้ถุนบ้าน ก็ปรากฏว่าไม่ออก ก็เลยเอาแผ่นกระเบื้องแล้วก็แผ่นไม้เนี่ยนะฮะ ไปปิดช่องทางออกไว้คือปิดใต้ถุนไว้หมดเลย นะครับปิดเอาไว้ จนกระทั่งเนี่ยนะครับ คืนวันที่สิบ จากคืนวันที่เก้ามาเป็นคืนวันที่สิบนะครับผ่านไปหนึ่งวันครับ ปรากฏว่ามีคนได้ยินเสียงคล้ายมีคนกระทุ้งกระเบื้อง ที่ใช้สำหรับปิดช่องทางเข้าออกใต้ถุนอีกครั้งหนึ่ง ก็เลยพากันมาปิดล้อมอีกแล้วก็ค้นหาดวงไฟ ที่เชื่อว่าเป็นกระสือ แต่ก็ไม่พบครับ นี่ฮะ ล่าสุดชาวบ้านแพรกษานะครับ ก็ อยู่กันอย่างหวาดกลัวแล้วครับตอนนี้ ก็เชื่อว่ามีกระสืออยู่ในละแวกนั้น นะครับเพราะว่ามีคนเห็นอย่างน้อยสองคนด้วยกัน ก็คือคุณพีรพงศ์ที่เห็นเป็นคนแรกและคุณเดียที่เป็นเจ้าของบ้านอีกหลังหนึ่งที่บอกว่ากระสือลอยเข้าไปใต้ถุนบ้าน นี่ฮะ ผู้สื่อข่าวก็ไปติดตามชาวบ้านก็ออกมาเฝ้าดูดูเฝ้ารอกัน รออีกวันหนึ่งนะครับลองดูว่าคืนวันที่สิบเอ็ดนี้ จะมีเหตุการณ์อะไรแปลกๆแบบนี้อีกหรือเปล่า ถ้ามีเดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟัง นะครับ ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ฝากคุณผู้ชม กดแชร์ กดไลค์ แล้วก็กด Subscribe ช่อง YouTube ไปด้วยนะครับ คุณผู้ชมเชื่อหรือไม่ว่ากระสือมีจริงหรือไม่มีจริงลองคอมเมนต์มาใต้คลิปครับ